ความแตกต่างระหว่าง future กับการใช้ margin มันจะต่างกันตรงว่าเวลาเราเทรด spot อ่ะคืออ้อมต้องซื้อถูกไปขายแพงนั่นคือเป้าหมายเดียวถูกปะแต่ถ้าสมมติอ้อมบอกว่าอ้อมจะซื้อถูกไปขายแพงแต่อ้อมจะขอใช้วาง margin แล้วคูณสามนั่นเท่ากับว่าอ้อมจะทำกำไรขาขึ้นได้เหมือนเดิมแทนที่อ้อมจะใช้เงินหนึ่งร้อยเพื่อซื้อสินทรัพย์ในราคาหนึ่งร้อยกลายเป็นว่าอ้อมวางเงินหนึ่งร้อยแต่อ้อมคูณสามซื้อสินทรัพย์ในราคาสามร้อยถ้าสมมติว่าถ้ามันลงจนเงินเงิน margin หมดอ้อมก็โดน margin call ต้องเติมเงินแต่ถ้าสมมติว่ามันขึ้นไปถูกทางอ้อมก็ได้กำไรเบิ้ลไปสามเท่าอ่าประมาณนั้นครับซึ่งความแตกต่างระหว่างการเทรดแบบ spot ที่ใช้ margin กับ future ก็คือถ้าอ้อมใช้ margin ในการเทรด spot มันจะยังคงเล่นขาขึ้นได้ขาเดียวเหมือนเดิมแต่ future ได้ทั้งสองขาการเล่น future ครับมันคือการที่คนสองฝั่งมาทำสัญญากันนั่นเท่ากับว่าไม่มีการถือเหรียญนะเหมือนสมมุติว่าพี่มองว่าบิตคอยจะขึ้นอ้อมมองว่าบิตคอยจะลงเราทั้งสองคนอยู่ตลาด future พี่มองว่าจะขึ้นพี่เปิด long อ้อมมองว่าจะลงอ้อมเปิด short ทั้งสองฝั่งเนี่ยไม่ต้องถือบิตคอยก็ได้หรือบิตคอยที่ถือในกระเป๋า spot ก็จะไม่ถูกมาเกี่ยวข้องกับสัญญาของ future สมมติที่เปิดขาขึ้นพี่ก็สามารถใช้ตัวคูณได้คูณสิบได้เหมือนกันคูณยี่สิบคูณร้อยได้เหมือนกันอ้อมเปิดขาลงอ้อมก็ใช้ตัวคูณสิบ ยี่สิบร้อยได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าราคามันลงเป็นไปแบบที่อ้อมคิดอ้อมจะกำไรพี่ขาดทุนถ้ามันขึ้นไปแบบที่พี่คิดพี่กำไรอ้อมขาดทุน demand ของทั้งสองฝั่งฝั่งคนมองขึ้นกับฝั่งคนมองลงมันก็จะมา match กันอยู่ในตลาดซึ่งเรียกว่าตลาด future ถ้าดูกระดานเทรดอ้อมน่าจะ get ไม่ยากหน้าตาของ future ก็ไม่ได้แตกต่างนะเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมาก็คือคราวนี้มันจะมี long กับ short แล้วสิ่งที่ต้องเรียนรู้ครับเรื่องของโหมดของการใช้ margin โหมดของการใช้ margin เนี่ยจะมีสองโหมดซึ่งมันจะปรับเปลี่ยนตรงนี้มันจะมีโหมด isolate กับโหมด cross โหมด isolate หมายความว่าถ้าพี่วางไปสี่ร้อยเจ็ดสิบแล้วพี่คูณร้อยขึ้นไปถ้าสมมติว่ามันเคลื่อนไหวผิดทางถ้าพี่เปิด long แล้วเกิดมันลงถ้ามันลงมาจนถึงสี่ร้อยเจ็ดสิบพี่หรือ margin พี่หมดพี่จะโดนบังคับให้ปิดสัญญาภาษา future เขาจะเรียกว่าล้างพอร์ตแต่ถ้าพี่เปิดเป็นแบบโหมด isolate เวลาพี่โดนล้างอ่ะพี่จะโดนล้างแค่ position เดียวแต่ถ้าสมมติว่าพี่เลือกโหมดเป็นโหมด cross นั่นหมายความว่ามันจะเอาเงินทั้งหมดในพอร์ตและสัญญาอื่นๆมาคำนวณรวมกันหมดยกตัวอย่างเช่นพี่มีเงินสดอยู่ในพอร์ตหกร้อยแปด ยู เอส ดี ที ที่ยัง available นะอันอื่นอาจจะอยู่ในออเดอร์อยู่ในอะไรก็แล้วแต่ในออเดอร์ที่พี่เปิดอยู่มีอยู่อีกหลายเหรียญอีกเยอะแยะหมดเลยแล้วก็ใน position อื่นอันนี้กำไรอันนี้กำไรอันนี้ขาดทุนอันนี้ขาดทุนอะไรก็ก็แล้วแต่มันจะเอาทั้งหมดเนี้ยมาขยำรวมเป็นก้อนเดียวคำนวณมูลค่าออกมาแล้วถ้าสมมติว่าจุดล้างพอร์ตของไอ้ที่พี่เปิดไปมันมาถึงมันจะปิดทุกสัญญาแล้วมันก็จะเอาเงินทั้งหมดที่มีไปล้างพอร์ตเลยเว้ยอันนี้แล้วแต่สไตล์แต่ส่วนมากเวลาพี่สอนพี่จะแนะนำมือใหม่ว่าใช้ isolate ก่อนส่วนวิธีการเล่น future อ่ะเวลาเราเปิดไม้แต่ละไม้อะเราอะไม่สามารถการันตีได้ว่าเราจะเปิดแล้วมันจะถูกทางมันอาจจะผิดก็ได้มันอาจจะถูกก็ได้แต่วิธีคิดของคนเทรด future คือเวลาเราเทรดอะถ้าผิดเราจะผิดน้อยแต่ถ้าถูกอะเราจะเอาให้มันถูกเยอะดังนั้นแล้วเวลาเราเข้ามาเทรดอะเงินทั้งหมดของเราอะเราต้องไม่เอาใส่เข้าไปในไม้เดียว ต่อให้เราดูสัญญาณเทคนิคมาแล้วอย่างมั่นใจเรามีโอกาสผิด ดังนั้นแล้วเราจะต้องกักเงินไว้เพื่อมีไม้สองไม้สามไม้สี่ไม้ห้าถ้าพี่จะเทรดอะสมมติพี่มีเงินพันหนึ่งตอนนี้บิตคอยน์มันอยู่ที่ราคา สี่หมื่นเจ็ดพัน ใช่ป่ะพี่จะเข้าซื้อที่ตรงนี้หนึ่งไม้ แล้วพี่ก็จะคำนวณไปก่อนเลยว่า สมมติพี่ยอมโดนลบได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ พี่จะใช้ตัวคูณแค่สามถ้าสมมติพี่บอกว่าพี่ยอมเจ็บตัวได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คูณสามเท่ากับว่าราคาจริงของพี่อ่ะพี่ยอมเจ็บตัวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่เจ็ดหนึ่งหกศูนย์ ถ้าลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ สี่สองสี่สี่สี่ อันนี้คือ limit สูงสุดของการเจ็บตัวที่พี่รับได้ พี่ก็จะเข้าเทรดปุ๊บแล้วพี่จะตั้ง stop loss ที่ สี่สองสี่สี่สี่ เลย ถ้ามันขึ้นพี่ปล่อยยาวเลย แม่งจะขึ้นไปห้าหมื่นหกหมื่นพี่ปล่อยยาวเลย อันอันนี้ยังไม่ต้องนับเรื่องดูเทคนิคนะ เรานับแค่เรื่องของการ limit loss ก่อน เราเข้าเทรดสิบครั้ง ในทุกครั้ง ถ้าลบถ้าผิดทางเรายอมผิดแค่นี้ แต่ถ้าถูกทางเราไปนู่นเลย อย่างเงี้ย ถ้าสิบครั้งมันถูกสักสามครั้งอะถูกสักสี่ครั้งอะกำไรแล้ว ถ้าสมมติว่าอ้อมเข้ามาแล้วอ้อมไม่รู้ว่าตัวคูณเท่าไหร่อะไรเป็นยังไงใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ต แล้วเกิดเริ่มมาถึงปุ๊บหวดไปห้าสิบแล้วคูณสักร้อยหนึ่งนั่นเท่ากับว่าจากราคาปัจจุบันเนี่ยไปจนถึงจุดล้างพอร์ตมันใกล้มากไอ้ position นั้นอะเปิดมามันเหมือนเปิดมาตายล้วนๆเลยคือเปิดมาแป๊บเดียวก็ไปแล้วอะอย่างแรกที่พี่อยากจะย้ำๆเลยคือให้กดไอ้ตรงเรื่องคือที่เลขจิ๋วตรงเนี้ยมันเป็นเครื่องมือที่ควรใช้นะ
Calculator คำนวณ
ถ้าอยู่ในมือถือเมนูชื่อ calculator นะครับ แล้วเวลาเปิดอ่ะพี่อยากให้ดู liquidation price คือหมายหมายถึงก่อนเราจะเปิดนะ ถ้าสมมติอ้อมบอกว่าอ่ะอ้อมเป็นมือใหม่จะขอเทรดแบบ isolate ละกัน แล้วราคาปัจจุบันมันอยู่ที่ สี่เจ็ดศูนย์แปดเจ็ด อ่ะพี่จะกะกะเอาก็ได้ สี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ อ่ะพี่กะกะราคาเอาไว้แถวๆเนี้ย ถ้าสมมติว่ามีเงินประมาณพันกว่า อ้อมก็ตามแผนใส่ไปร้อยหนึ่งมาถึงปุ๊บไม้แรกหวดไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เพราะอยากได้เยอะๆไปดูอย่างใน Facebook มาแล้วเห็นคนทำรวยอ้อมอาจจะได้เหรียญมาถึง ศูนย์จุดหนึ่ง บิตคอยน์เลยนะ ได้บิตคอยน์มาเยอะเลยอ่ะประมาณ ศูนย์จุดสอง กว่าๆด้วยเงินแค่ร้อยเหรียญแต่ดูจุดล้างพอร์ตเด็กอ้อมเข้าที่
อืม
สี่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ ถ้าลงมาถึง สี่หกเจ็ดหกเจ็ด ไปแล้ว
มันผันผวนนิดเดียวแล้วพอร์ตแตกแล้วไง ถ้าเราลง
เออ
leverage เยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน Bitcoin ถ้าเราไปดูนะ วิ่งแรงๆเป็นพันเหรียญนะครั้งหนึ่ง ถ้าวิ่งไม่แรงก็หลักร้อยอ่ะ แต่นี่แกว่งมาหลักร้อยก็พอร์ตแตกแล้วอันเนี้ย
ถ้าคิดความต่างระหว่างไอ้จุดล้างกับจุดที่เข้าเป็นเปอร์เซ็นต์น่ะพี่ลองกดเครื่องเลขดูอะถ้าบอกว่าราคาขยับแค่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ น่ะ position เนี้ยถูกปิดเลย เงิน margin หมดเลย
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนให้ดีนะครับน้องอ้อมก่อนที่จะเทรดก็คือมีเงินร้อยต้องแบ่งไม้อย่างต่ำที่สุดคือสิบไม้นะแต่ถ้าเอาเทรดมือใหม่เนี่ยก็ควรจะสักยี่สิบไม้สามสิบไม้อันนี้ก็ก็ว่าไปในเงินร้อยบาทของเราที่เรามีนะแบ่งกันให้มากที่สุดแต่ถ้าเซียนแล้วค่อยๆขยายไม้ให้มันใหญ่ขึ้นก็ได้
ค่ะ ควรจะแบ่งยี่สิบไม้เลยเหรอคะใช่ไหม
ของพี่ตอนเล่นใหม่ๆอ่ะพี่จะแบ่งประมาณยี่สิบไม้ตอนนี้ก็เหลือสิบละพอเริ่มเริ่มรู้ทางแล้วไง
ใน ยี่สิบ ไม้นี้ไม่ใช่แบบว่ามีเงินพันหนึ่งแบ่งเป็น ยี่สิบ เท่ากับไม้ละ ห้าสิบ แต่ตอนเทรดจริงๆกูเทรดสิบเหรียญก็ไม่ได้นะ
เออ
คือ ยี่สิบ ไม้อะต้อง ยี่สิบ ไม้ของหนึ่งเหรียญนะ
ค่ะ